สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยกันเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องหมัดเด็ดสังเวียนมวยโลก คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็มีข่าวในวงการมวยโลกมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเช่นเคย แต่ก่อนที่พูดถึงข่าวในวงการมวยโลกนะครับ ก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเรากันด้วยนั่นคือ @PAK24 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็เริ่มกันที่ข่าวของสถาพรสะอาดนะครับ ก็ล่าสุดก็มีการ เผยรูปภาพการซ้อมอย่างเข้มข้นเลยเนาะซึ่งในเดือนนี้เดือนธันวาคมเนี่ยก็จะไม่มีโปรแกรมชกของนครหลวงเนาะแต่ว่าจะมีโปรแกรมชกในเดือนหน้าก็คือเดือนมกราคมปีหน้าเนาะปี 2026 ซึ่งสถาพรสะอาดเนี่ยก็แววว่าจะป้องกันแชมป์ WBC เอเชียในรุ่นเฟเธอร์เวทแววว่าผู้ท้าชิงนะจะเป็นนักชกจากประเทศญี่ปุ่น แต่ว่ายังไม่ระบุว่าเป็นใคร แต่ก็นั่นนะครับ ล่าสุดก็มีการเผยรูปภาพสถาพรซ้อมเข้ม เตรียมที่ว่าจะขึ้นชกใน เดือนหน้าก็คือเดือนมกราคม แล้วก็ผู้ท้าชิงเนี่ยแววว่าจะเป็นนักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับ ส่วนข่าวต่อมาก็คือข่าวของ3แทนเทเลคอมเนาะอดีตแชมป์ แพทแล้วก็ WBA เอเชียในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหรือว่า 115 ปอนด์ล่าสุดนะครับก็จะมีคิวชกที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็จะชกกันในวันนี้แล้วนะก็คือวันที่ 13 ธันวาคมนี้แหละ โดยจะเจอกับทางด้านมูกิชะนาคากาวะ ถ้าใครยังจำกันได้ก็ไอญี่ปุ่นตัวเนี้ยรายเนี้ยก็เคยชกกับทางด้านนวพลเนาะแล้วก็รู้สึกว่าจะเอาชนะนวพลของเราไปได้ด้วย ก็3เนี่ยจะชก วันนี้กับนักชกญี่ปุ่นตัวนี้ ใน การชกกำหนด 8 ยกพิกัดตกลงก็คือ 56.5 กิโลกรัมครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ข่าวของ อันดับโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์นะที่เขามีการจัดมาล่าสุดเนี่ยก็มีดังนี้เลยก็คือ อันนี้ก็คือในมุมมองของจุนโตนะว่าอย่างนั้นก็คือเขาระบุว่าอันดับโลกเนี่ยอันดับโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์ที่ควรจะเป็นเนี่ยของจุนโตะนากาตานิเนี่ยในความคิดเห็นของเขานะอันนี้ก็คือไม่ใช่ของเดอะริงหรือว่าใครที่ว่าเป็นคนจัดอย่างเป็นทางการเนาะโดยทางด้านจุนโตะเนี่ยมองว่าหน้าอันดับหนึ่งเนี่ยน่าจะต้องเป็นทางด้าน นาโอยะอิโนเอะนักชกบ้านของเขาเอง อันดับ2เนี่ยจะต้องเป็นทางด้านเทอร์เรนครอฟอร์ดอันดับ3เนี่ยควรจะเป็นทางด้านเจ้าหนูแบมเจสซี่โรดริเกซส่วนอันดับ4เนี่ยควรจะเป็นทางด้านชาคั่วสตีเวนสันแล้วก็อันดับ5เนี่ยก็จะเป็นตัวของเขาเองอันนี้ก็คือ เขาให้ความเห็นนะว่าน่าจะเป็นตามนี้ครับ